อ่ะโอเคพร้อมไหมทุกคน
ตื่นหรือยัง
ตื่นหรือยังจารุวรรณตื่นหรือยังลูก พร้อมตอบคำถามหรือยัง
พร้อมยัง
พร้อมยังลูก
พร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ลักษณพรเปิดตัวใช่ปะลักษณพรเปิดตัวใช่ไหมลูก มันเป็นเพลงเปิดตัวใช่ไหม
มันดี
มัน delay ไหม
delay ไหม
delay ไหม delay ไหม
รูปกระตุกไหม
รูปกระตุกไหม
ไม่กระตุกใช่ไหม
ไม่กระตุกใช่ไหม
ภาพมัน
ภาพมันปกติเสียงปกติภาพกับเสียงไปพร้อมกันอยู่ใช่ไหมลูกอ่ะตอนนี้แชร์หน้าจอแล้ว
แชร์หน้าจอแล้ว
แชร์หน้าจอแล้วเช็คหน้าจอให้ด้วยนะ
อ่ะ
อ่า
โอเค
โอเค วันนี้นะคะ เรามีแค่สองข้อ
สองข้อใหญ่
สองข้อใหญ่สองข้อใหญ่
สองข้อใหญ่
สองข้อใหญ่
อ่ะ
อ่ะ
ยังอยู่
ยังอยู่ในเรื่องของความน่าจะเป็นนะคะ วันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ง่ายมาก ๆนะคะ ยังอยู่ในหัวข้อเดิม
อ่ะ
อ่ะ
สำหรับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้สอบ
นะคะ
นะคะ ยังไม่ได้สอบบทไหนให้ทักมา
เช็ค
เช็คคะแนนได้จากคะแนน ห้าสิบ คะแนนแรกที่ครูส่งไปให้นะคะ ช่องไหนว่างก็คือยังไม่สอบยังไม่มีคะแนนนะ บางคนยังไม่สอบกลางภาคครูเลยนะคะ มาตามสอบด้วย ไม่อย่างนั้นคะแนนเป็นศูนย์เลยนะคะ โอเคนะ อย่าลืมตามนะคะ เริ่มจากข้อแรก อ่ะ ถ้าสมมติว่าทำหมด ไม่ต้องมีการบ้าน แต่ถ้าไม่ตอบคำถาม หรือทำไม่หมด เอาไปทำเป็นการบ้าน โจทย์ข้อนี้บอกว่ากำหนดให้เซตของ S S ของเราเซตในเซตนั้นอะหนูรู้จักคำว่าเซตไหมลูก เคยได้ยินยัง
เคยได้ยิน
เคยได้ยินไหม
ม
มสามเราเคยได้ยินคำว่าเซตหรือยัง
นว
นวพรเคยได้ยินไหมลูก
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นยังไม่ตื่นเลยแน่เลย ลักษณพรเมย์อยู่กับครูไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีใครตื่นเลยเหรอลูก
ลอง
ลองส่งเสียงเจียวจ้าวให้ฟังหน่อย
อีกแล้ว
อีกแล้วห้องนี้ไม่ตอบคำถามครูอีกแล้ว
เม
เมย์
เม
เมย์ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
ได้ยินนะ
ได้ยิน
ได้ยินนะ
ถ้า
ถ้าได้ยินตอบคำถามช่วยกันไม่งั้นครูให้เป็นการบ้านจริงๆด้วย ลักษณพรได้ยินไหมลูก
ได้ยิน
ได้ยินไหมปอฝ้าย
กร
กรวิทย์เข้ามากรวิทย์ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับ
อ่าโอเคช่วยกันตอบคำถามนะคะ ไม่งั้นเอาการบ้านไปเลย
ถ้าตอบ
ถ้าตอบคำถามดีวันนี้ฟรีการบ้าน
อ่ะ
อ่ะเราเคยได้ยินคำว่าเซตไหม
เซต
เซตเซตเซตเคยได้ยินหรือยังคำคำนี้
มันเป็น
มันเป็นคำที่ไม่นิยามนะคะ มันใช้แทนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่อยู่รวมกัน
อย่าง
อย่างเช่น เซตของวันในหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์มีวันอะไรบ้างลูก
มีวันอะไร
มีวันอะไรบ้าง กรวิทย์หนึ่งสัปดาห์มีวันอะไรบ้าง
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
อ่ะโอเคจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าสมมติว่าครูจะเขียนเซตของวันในหนึ่งสัปดาห์ มันจะประกอบไปด้วยปีกกานะคะ ปีกกาแบบนี้ อ่ะ แล้วเมื่อกี้ครูบอกว่าจะเขียนเซตของวันในหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหม เราบอกว่ามีจันทร์ อังคาร จันทร์ อังคาร พุธ แล้วก็เขียนลงไปพฤหัส ศุกร์ เสาร์ แล้วก็อาทิตย์ มันจะคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา อ่ะเซตของเราเนี่ย จะอยู่ในเครื่องหมายปีกกาแบบนี้ แล้วจะประกอบไปด้วยวันเจ็ดวัน คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา อันเนี้ยเราเรียกเซต ทันไหม มันแทนการเขียนกลุ่มกลุ่มหนึ่งอะลูก แต่มันจะไม่นิยามความหมายว่ามันคืออะไร ถ้าครูบอกว่าเซตของจำนวนเต็มบวก ในปีกกาของเราต้องเขียนเลขอะไรลงไปบ้างจำนวนเต็มบวก เลขอะไรบ้าง ไม่ตอบคำถามอีกแล้วสามทับสามจำนวนเต็มบวกมีอะไรบ้าง อ่ะนั่งมองหน้ากันอย่างนี้แหละ ไม่ไปอ่ะ อ่าถ้าเราไม่พูดครูก็ไม่พูด ได้ยินเสียงไหม หรือว่าไม่ได้ยินเสียงครูเหรอ เมย์ได้ยินไหม เมย์
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ เมื่อกี้ครูถามอะไรลูกจำนวนนับมีอะไรบ้าง จำนวนนับปกติหนูนับเลขหนูนับเริ่มจากเลขอะไรลูก
ศูนย์
เลขหนึ่งครับ
หนึ่ง
หนูเริ่มนับจากศูนย์หรือเริ่มนับจากหนึ่งเวลาที่นับสิ่งของ
หนึ่งครับ
อ่ะโอเค ถ้าสมมติว่าครูถามว่าจำนวนนับมีอะไรบ้างหนูต้องตอบว่าอะไรเอ่ย
หนึ่งถึงเก้า
หนึ่งถึงเก้าอ่าหนึ่งถึงเก้าเหรออ่ะโอเคโอเคหนึ่งถึงเก้าถ้าสมมติว่าเซตครูจะเขียนเซตครูก็ต้องเขียนปีกกา แล้วก็เอาจำนวนนับลงไปในเครื่องหมายปีกกาคั่นด้วยคอมมาทันไหม นี่คือการเขียนเซต ย้อนกลับมาในโจทย์ข้อนี้ เขาบอกว่าเซตของ S ซึ่งเขากำหนดตัวเลขลงไปแล้วนะ เป็นศูนย์ถึงเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ในเซตของเรามีตัวเลขกี่ตัวลูก
สิบครับ
มีสิบตัวใช่ไหมศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมดสิบตัว แล้วเขาบอกว่าให้สร้างจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกนะคะ โดยใช้ตัวเลขจากเซต S ที่เขาให้มาเนี่ย เขาถามว่าจะได้กี่จำนวน แล้วก็ให้มาทั้งหมดสามกรณี กรณีแรกก็คือจำนวนเต็มบวกมีสี่หลักจำนวนเต็มบวกของเรามีสี่หลัก โจทย์ได้บอกไหมว่าตัวเลขที่ให้มาเนี่ย ห้ามซ้ำกัน โจทย์บอกไหมลูก
ไม่ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรากำลัง
ครับ
ไม่ได้บอก แสดงว่าแต่ละหลักของเราสามารถเขียนตัวเลขซ้ำกันได้ จริงไหม มันมีสี่หลักใช่ไหมอ่ะหนึ่งสองสามสี่ซึ่งปกติแล้ว สมมุตินะ สมมติหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่อ่ะครูเขียนหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่เลขสี่ที่เราเห็นตรงนี้มันเป็นหลักอะไรลูกหน่วยสิบร้อยหรือพัน
หน่วยครับ
อืมใช่ มันเป็นหลักหน่วย แสดงว่าขวามือสุดเลยตรงนี้มันเป็นหลักหน่วย แล้วถัดมาที่เป็นเลขสามมันเป็นหลักอะไรเอ่ย
สิบครับ
สิบนะ เลขสองตรงนี้คือ คืออะไรลูก
ร้อยครับ
ร้อยอ่ะโอเค แล้วเลขหนึ่งคือหลักพันใช่ไหมอันนี้คือการเรียงมาแบบนี้ หน่วยสิบร้อยพันอ่ะหน่วยเนี่ย ถ้าครูเรียกเป็นหลักที่หนึ่งหลักที่สองร้อยเป็นหลักที่สามและพันเป็นหลักที่สี่มันมีทั้งหมดสี่หลักใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ คราวนี้หนูหยิบตัวเลขในเซต S มาวางลงในแต่ละหลัก หน่วยสิบร้อยพันเริ่มจากหลักหน่วยอ่ะครูขอเริ่มจากหลักหน่วย หลักหน่วยของหนูเนี่ยสามารถหยิบตัวเลขอะไรอะไรมาวางได้บ้าง เลขอะไรบ้างลูก
เลข
เลข
ศูนย์ได้ไหมครับ
ศูนย์ได้ไหม
ศูนย์ได้ไหมอ่ะนั่นแหละศูนย์ได้ไหมหลักหน่วยเป็นศูนย์ได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหม
อ่ะลองคิด
อ่ะลองคิดซิหลักหน่วยเป็นศูนย์ได้ไหม
โจทย์บอก
โจทย์บอกแค่ว่าเป็นจำนวนเต็มบวกนะ
จำนวน
จำนวนเต็มบวก
หนึ่งครับ
หืม
หนึ่งหนึ่งถึงเก้าครับ
หนึ่ง
หนึ่งถึงเก้า
แล้ว
แล้วถ้ามันเป็นศูนย์
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอ
ศูนย์ถึงเก้าค่ะ
อ่ะเม
อ่ะเมย์ใช้ศูนย์ได้ไหม หลักหน่วยของเราเป็นศูนย์ได้ไหมลูก
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ได้นะคะ หลักหน่วยเป็นศูนย์ได้ แสดงว่าเราสามารถใช้ตัวเลขในหลักหน่วยตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านั่นหมายความว่ามีกี่ตัว มีตัวเลขทั้งหมดกี่ตัวให้เราเลือก
สิบค่ะ
อ่ามีตัวเลขสิบตัวนะ เราสามารถเลือกตัวเลขได้ทั้งหมดสิบแบบ แสดงว่าหลักหน่วยของเรามีวิธีเลือกสิบวิธีก็คือตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าอ่ะมาถึงหลักสิบโจทย์ไม่ได้บอกเลยว่าห้ามซ้ำตัวเลขสามารถซ้ำกันได้ แสดงว่าหลักสิบเราก็สามารถเลือกตัวเลขได้กี่ตัว
สิบตัวค่ะ
อ่าสิบตัวหลักร้อยละลูก
สิบตัวเหมือนกันค่ะ
หลักร้อย อ่ะโอเคเก่งมาก แล้วหลักพันคิดดีๆนะ หลักพันเราสามารถเลือกตัวเลขอะไรมาวางตรงนี้ได้
หนึ่งถึงเก้าค่ะ
หนึ่งถึงเก้าทำไมไม่เลือกศูนย์มาวางในหลักพันด้วย
มันไม่มีค่าครับ
ศูนย์มันไม่มีค่าถ้าสมมติว่าจับมันมาไว้อยู่ข้างหน้า สมมติว่าครูเขียนเป็นศูนย์หนึ่งสองสามถ้าเป็นแบบนี้มันจะไม่มีความหมายมันก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสามใช่ไหมมันไม่เป็นหลักพัน แสดงว่าในหลักพันของเราสามารถเลือกได้แค่เก้าตัวเลขก็คือศูนย์อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหลักพันเลือกได้เก้าแบบเก้าตัวเลขอ่ะจับแต่ละแบบทั้งหมดสี่หลักเนี่ยเอามาคูณกัน คูณกันออกมาได้กี่วิธีลูก
เก้าพัน
เก้าพันอ่ะแสดงว่าเราสามารถวางตัวเลขในสี่หลักเนี่ย เก้าพันวิธีนั่นก็คือจำนวนตัวเลขที่สามารถสร้างออกมาได้เป็นจำนวนเต็มบวกที่เป็นสี่หลักมีทั้งหมด เก้าพัน จำนวนทันไหม ทันไหมเอ่ย
ค่ะ
อ่าโอเคนะ อันนี้ยังง่ายอยู่นะคะ แล้วข้อที่สองแล้วลูก เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าจำนวนเต็มบวกคี่สี่หลักสี่หลักเหมือนเดิม แต่ว่าให้เป็นจำนวนเต็มบวกคี่ครูขอเพิ่มสไลด์แป๊บนึงนะอ่ะคิดตามจำนวนเต็มบวกคี่แสดงว่าตัวเลขในหลักหน่วยต้องลงท้ายด้วยเลขอะไรได้บ้างลูก
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าครับ
โอเคหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเป็นศูนย์ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เพราะว่าอะไรเอ่ย
ศูนย์เป็นเลขคู่ครับ
ศูนย์เป็นเลขคู่อ่ะโอเค
แสดงว่า
แสดงว่า
ตรงเนี้ย
ตรงเนี้ย
มันมีสี่หลัก
มันมีสี่หลักเหมือนเดิมอ่ะครูไม่เขียนซ้ำแล้วนะเมื่อกี้เขียนอธิบายไปแล้วครูขีดแบบสี่หลักเลยในหลักหน่วยของเราตรงเนี้ย
วางเลขอะไร
วางเลขอะไรได้บ้าง
มีเลขอะไรได้
มีเลขอะไรได้บ้างลูกจับวางได้ในหลักหน่วย
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าครับ
มีกี่ตัว
มีกี่ตัว
ห้าตัวครับ
อ่าเก่งมากมีห้าตัวแสดงว่าเราสามารถเลือกได้ห้าตัวเลขมาวางในหลักหน่วยใช่ไหมก็มีห้าวิธีในการเลือก แล้วหลักสิบของเราล่ะเลือกมาวางได้กี่ตัวเอ่ย
สิบตัวครับ
อ่าโอเคเก่งมากหลักร้อยล่ะคะ
สิบครับ
สิบตัวแล้วหลักพันล่ะ
เก้าตัวครับ
โอเคเก้าตัวเหตุผลนะคะเหมือนเดิมเลยเราไม่สามารถเอาเลขศูนย์มาวางไว้ในหลักพันได้
ใช่ไหม
ใช่ไหมอ่ะคูณกันออกมาทั้งหมดสี่หลักเนี่ยรวมกันได้ทั้งหมด
ตัวเลข
ตัวเลขทั้งหมดกี่จำนวนลูกอ่ะให้เวลาคูณ
สี่พันห้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ สี่พันห้าร้อย จำนวนนะคะ ตัวเลขที่เราสามารถสร้างออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกคี่นะคะ สี่พันห้าร้อย จำนวน
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหมเอ่ย
ได้ไหมเอ่ย
ยังไม่ยาก
ยังไม่ยากเลยนะ
ได้ไหม
ได้ไหม
ผ่านไหมเนี่ย
ผ่านไหมเนี่ย
ผ่านครับ
ผ่าน
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะอุ้ยฟังจากเสียงไม่มีใครตื่นเลยลูก ไม่มีใครตอบคำถามครูเลยแปลว่ายังไม่ตื่นนี่คาบที่สองแล้วนะ ยังมีอีกนะคะ เหตุการณ์ที่สามเขาบอกว่าจำนวนเต็มบวกคู่อ่ะอันนี้ในสไลด์เดียวกันเลยละกันจำนวนเต็มบวกคู่แสดงว่าในหลักหน่วยของเราสามารถเลือกตัวเลขอะไรมาวางได้บ้าง
ศูนย์สองสี่หกแปดครับ
ศูนย์สองสี่หกแปดมีกี่ตัว
ห้าตัวครับ
ห้าตัวอ่ะโอเค แล้วในหลักสิบหลัก
สิบครับ
สิบหลักร้อย
สิบครับ
สิบหลักพัน
เก้าครับ
อ่ะตัวเลขเดิมเลยคูณกันออกมา มีค่าเท่าเดิมก็คือ สี่พันห้าร้อย จำนวนทำได้ไหมเอ่ย
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ข้อนี้ผ่านไหมลูก ผ่านไหม
ผ่านค่ะ
ผ่านนะยังไม่ยากอ่ะดูโจทย์ข้อนี้ โจทย์เขาบอกว่าหอประชุมแห่งหนึ่งกำหนดหมายเลขที่นั่งโดยใช้ตัวเลขแสดงที่นั่งตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบอ่ะตั้งสติดีๆนะ ตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบมีตัวอักษรแสดงแถวที่ใช้ A ถึง Z แล้วอักษรซ้ำด้วย เอ เอ ถึง Z Z และตัวอักษรแสดงตำแหน่งที่นั่งตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบจงหาจำนวนที่นั่งทั้งหมดในหอประชุมนี้ มันมีสามมันมีสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือเลขที่นั่งหนึ่งถึงยี่สิบแล้วก็มีตัวอักษรด้วย A ถึง Z รวมกับตัวอักษรที่มันซ้ำด้วย เอ เอ ไปถึง Z Z ใช่ไหมแล้วก็รวมตำแหน่งที่นั่งอีกรอบหนึ่งหนึ่งถึงสามสิบหนูคิดทีละขั้นตอน ลองคิดก่อนให้เวลาคิดห้านาที อุ๊ย นานไปหนึ่งนาทีพอ คิดไปทีละประโยคนะ ประโยคแรกอ่ะเดี๋ยวไฮไลท์ไว้ให้ จะได้ดูง่ายๆ ประโยคแรกคือตรงนี้ ตัวเลขแสดงที่นั่งตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบ ประโยคที่สองก็คือตัวอักษร ประโยคที่สามก็คือตำแหน่ง มีสามขั้นตอน ใครได้แล้วตอบเลยนะ ได้ยังลูก ได้ไหม
คิดอยู่
คิดอยู่หรือเปล่าเนี่ยหรือกลับไปนอนแล้ว วิภารัตน์ได้คำตอบยังลูก
ยังเลยค่ะ
อะไรนะ
ยังไม่ได้เลยค่ะ
ยังไม่ได้เลยอ่ะคิดอยู่หรือเปล่า หรือว่ารอคำตอบจากครูอยู่กรวิทย์พิชยพลได้ยังลูก ถึงขั้นไหนแล้ว
นั่งงงอยู่ครับ
นั่งงงอยู่ อ่ะโอเคงั้นไปคิดพร้อมกันก็ได้
เขาบอก
เขาบอกว่าหอประชุมแห่งหนึ่งกำหนดหมายเลขที่นั่ง โดยใช้ตัวเลขแสดงที่นั่งตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบอ่ะหนูบอกครูก่อนตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบเนี่ยถ้าสมมติว่าหนู
เอามา
เอามาหาจำนวนที่นั่ง ขั้นแรกที่หนูต้องคิดก็คือไอ้ตัวเลขนี้แหละหนึ่งถึงยี่สิบ
แสดง
แสดงว่าในการจัดเรียงที่นั่งเนี่ย ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงยี่สิบเราเอามาจัดเรียงเนี่ยมันได้กี่แบบ
กี่แบบ
กี่แบบกี่แบบ
เอามาสร้าง
เอามาสร้างเป็นที่นั่ง
อ่า
อ่าปล่อยให้คุยคนเดียวอีกแล้ว
กี่แบบ
กี่แบบหึ
ยี่สิบแบบ
อ่าโอเคถูกต้องค่ะ
เอาเมาส์
เอาเมาส์หาย
แป๊บนึง
แป๊บนึง
ยี่สิบ
ยี่สิบใช่ไหมอ่ายี่สิบแบบ
แล้ว
แล้วตัวเนี้ยประโยคถัดมาก็คือตัวอักษร
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละ
คิดดีๆนะ
คิดดีๆนะ ตัวอักษร A ถึง Z มีทั้งหมดกี่ตัว
ยี่สิบหกตัวค่ะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกตัว อ่ะโอเค มันยังไม่จบนะ ยี่สิบหก ตรงเนี้ย มันไปรวมกับอักษรที่มันซ้ำด้วย
อักษรซ้ำ
อักษรซ้ำของเราคือ A A นับเป็นหนึ่งแบบ
B B
B B นับเป็นหนึ่งแบบ C C นับเป็นอีกหนึ่งแบบ
จนถึง
จนถึง Z Z อ่ะ มันมีทั้งหมดกี่แบบ
ห้าสิบสองตัวค่ะ
รวมทั้ง
รวมทั้งหมดกับ A ถึง Z
มันก็คือ
มันก็คือ
กี่ตัวนะลูก
กี่ตัวนะลูก
ห้าสิบสองค่ะ
ถูกต้อง
ถูกต้อง หนูคิดยังไงเอ่ย
หนูเอา A ไปบวกกันสองรอบค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ เอา A ไปบวกกันสองรอบใช่ไหม รอบแรกอ่ะ A ถึง Z หนูได้กี่แบบลูก
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก แล้ว A A ถึง Z Z ก็มีอีกกี่แบบ
ยี่สิบหกค่ะ
อ่าใช่
อ่าใช่ หนูเอาสองตัวนี้บวกกัน มันจะได้ทั้งหมด
ห้า
ห้าสิบเท่าไหร่นะ
ห้าสิบสอง
อ่าห้าสิบสอง
ห้าสิบสองนะคะห้าสิบสอง
ทันไหม
ทันไหม คนอื่นทันไหมลูก
ทันไหมกร
ทันไหมกรวิทย์ทันไหม
ครับ
วิภารัตน์
วิภารัตน์ว่าไง
ทันค่ะ
ทันจริงนะ
ทันจริงนะอ่ะประโยคถัดมาตำแหน่งลูก
ตำแหน่งหนึ่ง
ตำแหน่งหนึ่งถึงสามสิบอันเนี้ย
กี่แบบ
มีกี่แบบ
หนึ่งถึงสามสิบ
หนึ่งถึงสามสิบ
สามสิบค่ะ
อ่ามี
อ่ามีสามสิบนะ เพราะเรานับตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าไปจนถึงสามสิบเลย มันมีทั้งหมดสามสิบตัวเลขใช่ไหมในการหาที่นั่ง
ในประโยค
ในประโยคเนี้ยตำแหน่งของเราก็มีสามสิบแบบ
จับ
จับแต่ละขั้นตอนมาคูณกัน
ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกเลขที่นั่งมียี่สิบแบบ ขั้นตอนที่สองอักษรของเรามีทั้งหมดห้าสิบสองแบบ แล้วขั้นตอนที่สามตำแหน่งที่นั่งมันมีสามสิบแบบ จับสามขั้นตอนนี้คูณกันได้เท่าไหร่เอ่ย
สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยค่ะ
สามหมื่น
สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยที่นั่ง อ่ะโอเคถูกต้อง
ไหวไหม
ไหวไหม
ถ้าออกข้อสอบแบบ
ถ้าออกข้อสอบแบบนี้ไหวไหม
ไหวค่ะ
ไหวค่ะ
ไหวค่ะทำไมต้องทำเสียงอย่างนั้นด้วยลูก
ไหวแน่นะ
ไหวแน่นะ
อ่ะวันนี้นะคะ
วันนี้นะคะ
มีโจทย์อยู่
มีโจทย์อยู่แค่นี้เลย
ให้คิดแค่นี้
ให้คิดแค่นี้
มีตรงไหนสงสัยไหม
มีตรงไหนสงสัยไหมเอ่ย
ไม่ค่ะ
ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะ
ไม่มีแน่นะ
ไม่มีแน่นะ
อ่ะ
อ่ะ
ถ้าสงสัยตรงไหน
ถ้าสงสัยตรงไหนสามารถถามได้นะคะ ทักมาส่วนตัวก็ได้หรือทักในกลุ่มก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมให้ อีกรอบนึงนะสำหรับคนที่ยังไม่สอบเก็บคะแนน กลางภาคหรือสอบย่อยครั้งที่หนึ่ง
รีบติด
รีบติดต่อมา เดี๋ยวครูจะสอบครั้งที่สองแล้ว
นะคะ
นะคะ
เช็คคะแนน
เช็คคะแนนเก็บตัวเองแล้วใช่ไหม ส่งไปให้แล้ว
ดูด้วยนะ
ดูด้วยนะ งานไหนยังไม่ส่งรีบส่งนะคะ
มีคำถาม
มีคำถามไหมเอ่ย
มีไหม
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีจะเช็คชื่อแล้วนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
โอเค
คาบนี้
คาบนี้ไม่ตื่นกันเหรอลูกโอ้ไม่มีใครคุยกับครูเลย
เช็คชื่อ
เช็คชื่อนะคะกรวิทย์
มาครับ
กัมปนา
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 กัมปนาตหนึ่ง
กัมปนา
กัมปนาตสอง
กัมปนา
กัมปนาตสามกัมปนาตไม่มาชัยเดชค่ะ
มาครับ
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 ชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์
มาครับ
นชานนท์
นชานนท์
มาครับ
พิเชีย
พิเชียพล
พิเชีย
พิเชียพลหนึ่ง
พิเชีย
พิเชียพลสองมาครับ
มาครับ
สิทธิโชค
สิทธิโชค
มาครับ
สิทธิ
สิทธิธาดา
มาครับ
สุวรรณ
สุวรรณภูมิ
มาครับ
การธิดา
การธิดา
มาค่ะ
กันศิ
กันศินี
มาค่ะ
จารุ
จารุวรรณ
มาค่ะ
ช
ชรินดา
มาค่ะ
ชนทิชา
ชนทิชา
มาค่ะ
นวพ
นวพร
มาค่ะ
บันทิ
บันทิตา
มาค่ะ
ภคนา
ภคนันท์
มาค่ะ
มนทิลา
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 อ่ะ
อ่ะ
เมค่ะ
เมค่ะ
เมลูก
เมลูก
ค่ะ
ลมิดา
ลมิดา
มาค่ะ
ลักษณพร
ลักษณะ
ลักษณพร
ลักษณ
ลักษณพรหนึ่ง
ลักษณ
ลักษณพรสอง
อยู่ในสาย
อยู่ในสายนะ ลักษณพรสามปอฝ้ายไม่ตื่นใช่ไหมปอฝ้ายหลับแน่ๆเลย
มณิดา
มณิดา
มาค่ะ
มา
มาค่ะวิภาพร
มาค่ะ
วิภา
วิภารัตน์
มาค่ะ
อติกา
อติการ
อ่ะ
อ่าโอเค
ตอนนี้
ตอนนี้ไม่มาหนึ่งคนนะคะ คือกัมปนาต
กัมปนา
กัมปนาตอยู่ในสายไหมทุกคนดูให้หน่อย
ฮัลโหลครับ แม่ลักษณพรมานะ
ไปไหน
ไปไหนมา
ไปไหนมา
ไปไหนมาลูก
นอนเหรอ
นอนเหรอ หลับใช่ไหม หลับใช่ไหมเนี่ย
มาแม่ไหว้เจ้าอยู่
ล้างจาน เออเออเออโอเค โอเคค่ะ
เขาบอกเขาไหว้เจ้าแม่ไม่ได้บอกล้างจาน
อะไรนะบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าเขาไหว้
เขาไหว้เจ้าแม่
ไม่ได้ล้างจานแม่
อ๋อไหว้เจ้าอยู่ อ่ะโอเค โอเค อ่ะมีกัมปนาทคนเดียวนะคะที่ไม่ได้มา ถ้าไม่มีข้อสงสัยแล้วทุกคนไปพักผ่อนได้ อันนี้เป็นคาบพักเนาะ เดี๋ยวสไลด์แล้วก็วิดีโอส่งไปทีหลังนะคะ
สำหรับคำนี้
สำหรับคำนี้สวัสดีค่ะ ใครยังไม่สอบมาสอบด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ